สวัสดีครับ พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีและที่อยู่หน้าจอ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พี่น้องคงได้ดูรายการ สภาฟันน้ำนมไปแล้ว <laughs> ผมนี่สภาฟันปลอมเลยครับ เพราะว่าอายุมันก็60 กว่าแล้วมันฟันน้ำนมมันหลุดไปนานแล้ว ฟันแท้ก็เริ่มทยอยหลุดกลับไปหาบ้านเก่าก็มีแต่ฟันปลอมบางที่นะไม่ครบบริบูรณ์ ครับก่อนอื่นก็ขอทักทาย พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาหาดใหญ่นะครับ ในฐานะผมเป็นคนสงขลาแล้วก็เป็นทนายอยู่ที่นั่นเกือบ30 ปีตอนนี้ก็ย้าย ภูมิลำเนามาอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ขอ บายบายพี่น้องที่สงขลาหาดใหญ่ ได้ข่าวว่าโหวตโนกันสนุกสนานนะครับ ผมเองก็คันไม้คันมือเหลือเกินเมื่อไหร่จะถึงวันที่3จะไปโหวตโนสักที เพราะว่าในชีวิตใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาจนจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่คราวนี้แม่มัน โหวตโนตอนแรกก็ยัง ลังเลว่ามันจะเข้าท่าหรือเปล่า ไปไปมามามันต้องโหวตโนแล้วไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนะครับ ครับวันก่อนขึ้นรถเมล์จะกลับบ้านผ่านถนนวิภาวดี มีป้ายของ เพื่อฟ้าดินมีหัวหมาหัวลิงนะครับ คนขับรถเมล์ก็ตกใจ คุยกับกระเป๋ารถเมล์เอ้ย ไอ้พรรคหัวหมานี่มันเบอร์อะไรนี่ <laughs> ผมนั่งฟังอยู่เรื่องพูดดังลั่นบนรถเมล์คนหัวเราะกันใหญ่โอ้หัวหมาน่ารักมากเลย นะครับ <laughs> มันเป็นปรากฏการณ์ที่ หาไม่ได้ในโลกนี้นะครับผมว่าไม่มีประเทศไหน เมื่อวานนี้รู้สึกหลานคุณสนธิมาขึ้นเวทีนะครับ ท่านบอกว่าพวกเรานี่ชุมนุมกัน ไม่มีในประเทศไหนในอเมริกาก็ไม่มี ชุมนุมกันได้193วันทั้งวันทั้งคืนอยู่กัน นะครับไม่เคยปรากฏผมว่าก็ต้องเอาไปลงกินเนสบุ๊กได้แน่เลยครับการชุมนุมของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ แล้วโหวตโนนี่มันก็เป็นเรื่องที่ น่าศรัทธาน่าประหลาดน่าศึกษานะครับ ผมก็อยากจะฝากพี่น้องชาวสงขลาว่า คนใต้นี่กับพรรคประชาธิปัตย์นี่มันฝังลึกกันมานานนะครับ พรรคประชาธิปัตย์บางคนบอกว่าส่งเสาไฟฟ้า ก็คนใต้เลือกนะครับในนามพรรคประชาธิปัตย์ขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าไม่แน่นะครับ เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่ ซาเล้งภาษาใต้ก็ว่าหัวหน้าอภิสิทธิ์มันโมขี้ดำนะพี่น้อง โมขี้ดำก็หมายความว่าโง่มากๆเลยครับพี่น้องครับ คุณวีระไป อยู่ที่บ้านหนองจานน่ะ มันเขตประเทศไทยแท้ๆ พันเอกวินัยสมพงษ์ท่านพูดในสภาสมัยท่านเป็นนายทหาร ท่านเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านเป็นนายทหารคุมกองทหารปืนใหญ่คอยยิงสนับสนุนฐานราบท่านบอกบ้านหนองจานมันเขตไทย แน่นอนเลยนะครับ แต่ว่าไอ้พิสิทธิ์มันโง่ยังไง เอาคนขึ้นเวทีมาออกทีวีว่า บ้านหนองจานมันเขตกัมพูชา โอ้ยผมนี่สงสารคุณวีระนี่จะ6 เดือนแล้วของคุณลาตรี คุณวีระสมความคิด ผมว่าคิดในแง่ดี ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าแกอยู่ข้างนอกไม่แน่แกอาจจะโดนมากกว่า200 นัดมากกว่าคุณสนธิก็ได้ ครับเราคิดในแง่ดีครับแกอยู่ในนั้นก็คงปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรแกนะครับผมว่าถ้าแกอยู่นี่คดีซุกหุ้น ที่ยิ่งลักษณ์กำลังโดนนี่นะครับ ที่หมอตุลพันธมิตรประชาธิปัตย์ไปยื่นที่ DSI เนี่ย โอ้ยฝีมือระดับนี้มันต้องให้คุณวีระสมความคิดยื่นครับ รับรองว่าหงายท้องแน่ๆนะครับนี่ครับพี่น้องดู ข่าววันนี้นะครับ คุณยิ่งลักษณ์ ไปหาเสียง ที่ เขตคลองสามวาแล้วก็มีควายอยู่ตัวหนึ่งนี่ใกล้ๆ โอ้ผมเห็นแล้วผมประทับใจมากเอ๊ะมันควายมันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆพอดีเลย มันหัวที่หนึ่งหลังเวทีใช่ไหมครับ แล้วมันใส่หัวสองคนนี้ได้พอดีเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีความคิดของเองทักษิณมีคนจูงครับ ครับ เนี่ยตอนกำลังจะขึ้น DSI กำลังจะ ปูปัดสมคบแมวซุกหุ้น ปลอดประสบบอกว่าก็กกต.ก็รับรองแล้วมันจะเกี่ยวอะไรโอ้ปลอดประสบช่างซื่อบื้อเหลือเกิน ถึงกกต.รับรอง ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกสอยได้ นะครับเป็นนายกไม่ได้หรอกครับ เป็นไม่ได้นาลีขี่ มาขาวเมื่อเช้าคุณสุด สินชัยบอกว่าศิลปชัยได้เป็นนักกฎหมายบอกเป็นมาลีขี่แพะขาว ผมว่ามันไม่ใช่มาลี นาลีขี่แพะขาวผมว่าที่แกแอคท่า ในรูปน่ะผมว่ามันมาดแม่มดเจ้าเล่ห์มากกว่านะครับ แล้วเขียนมาน่าศรัทธาพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนที่ป้ายเห็นไหมครับ ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นพร้อมรับใช้ พี่ชายทักษิณชินวัตรมากกว่าครับ แล้วจะเอาพี่ชายกลับมา คงกลับมาด้วยมนต์แม่มดนะครับ กลับมาจะมีพระนำนะครับ ถ้ามีพระนำแล้วเข้าได้ แต่ถ้าไม่มีพระนำผมว่าเข้ามายากนะครับ จะนิรโทษกรรมยังไงครับพี่น้องครับ ศาลฎีกายึดทรัพย์ ทักษิณ 46,000 ล้าน ถ้าจะนิรโทษกรรม รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณ รายจ่ายคืนเงินทักษิณ 46,000 ล้าน พี่น้องยอมไหมครับ ไม่ยอมแล้วผมอยากจะดูถ้าเข้ามาสสด้านไหนมันจะเสนอกฎหมาย พรบพระราชบัญญัติงบประมาณคืนเงิน 46,000 ล้าน ให้ทักษิณ สมมติว่าพรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากมาเป็นรัฐบาลตอนนี้โพลก็บอกว่า มีสิทธิ์ที่จะ เป็น เสียงข้างมากนะครับก็ว่ากันไป ก็ไม่แน่ใจว่า วันที่3 กรกฎาคมนี่ มันจะ ได้เป็นเสียงข้างมากหรือเปล่าแต่ก็น่าคิดเพราะว่า ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยนะครับ มือซ้ายนี่ถือถุงเงินทักษิณนะครับ วันที่เขาไปรายงานตัวก็ได้เป็นคนละล้านละล้านอยู่กับกระเป๋าเหมือนกันหมดนะครับในนั้นมีเงินอยู่คนละ1 ล้าน1 ล้านอีกน้ำจิ้มครับ มือซ้ายถือเงินทักษิณมือขวาเกาะชายกระโปรงยิ่งลักษณ์ครับ ก็อาจจะได้นะครับอาจจะได้เสียงข้างมาก ส่วนฝ่าย ผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็สวมหมวกถุงยางอนามัยอภิสิทธิ์นะครับ เพื่อจะต่อสู้กับโรคเอดส์ทางการเมืองที่นำโดยยิ่งลักษณ์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าผมว่าโหวตโนทางใต้เนี่ย วันก่อนคุณประพันธ์ไปทางใต้ ที่กระบี่ก็ดีที่ภูเก็ตก็ดีเขาบอกคนใต้ก็จะแบ่งคะแนนนะครับ แบ่งคะแนนให้โหวตโน เพื่อที่จะสั่งสอนพรรคประชาธิปัตย์ ตอนนี้สสกระบี่เริ่มเอาตัวรอดแล้วจากการรายงาน บอกว่าไงๆก็สสเขตโหวตให้ผมเลยครับถ้าสสบัญชีรายชื่อ ก็ไม่ประสงค์ลงคะแนนไปโหวตโนไปนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ที่เชื่อว่าเชื่อได้นะครับ และผมเชื่อว่า หลายคนก็ถามว่าทำไมถึงโหวตโน เพื่อนผมที่เป็นอาจารย์เป็นทนายก็บอกไปโหวตโนทำไมมันเสียของ ผมว่าฟังคุณปานเทพพูดแล้วผมว่าไม่เสียของนะครับ ถ้าไปเลือกพรรคหนึ่งพรรคใดนะครับมันเสียของ ใช่ไหมครับ เพราะคะแนนโหวตโนมันจะหายไป การต่อรองก็ดีอะไรก็ดีมันก็จะไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าโหวตโนเสียของนะไม่จริงครับมันได้ของ มันได้ของที่ เป็นการปฏิรูปทางการเมืองหรือบางคนอาจจะเรียกเป็นการปฏิวัติทางการเมืองก็ได้ มันเป็น สัญญาณ ท่านฟังดร.อมรจันทรสมบูรณ์บอกว่ามันเป็นขั้นตอนแรกเป็นการแจ้งให้รู้ว่ามันมีบ้านเมืองมีปัญหาชวนจะทำแก้ไขต่อไปอย่างไรนั้นเราค่อยว่ากันอีกครับอาจจะมากกว่า193วันก็ได้นะครับพี่น้องครับ ผมก็เชื่อพี่น้องทุกคนคงยืนหยัดต่อสู้กันต่อไปนะครับ ในความเห็นผมว่าทำไมมันถึงต้องโหวตโนผมว่า มันเลว มากกว่าที่คิดนะครับ มันจึงต้องโหนดโวเพื่อให้บทเรียนกับนักการเมืองครับ นี่คือ ในความรู้สึกของผมว่าเป็นการ สั่งสอนเพราะว่ามันไม่มีใครดีแล้ว แล้ววันก่อนอภิสิทธิ์ไปหาเสียงที่คลองเตยที่ดวงข่าวเมื่อวานไปเจอ แม่ค้าขายของแล้วบอกที่นี่โหวตโน อภิสิทธิ์หนีเลยครับ <laughs> หนีเลย แล้วมาบอกให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ว่าโอ้ไปโหวตโนทำไม คนดีๆไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปรับใช้บ้านเมืองให้สัมภาษณ์อย่างนั้นโอ้มันยังคิดว่ามันเป็นคนดีอีกนะครับ ไหนบอกว่าเลวน้อยที่สุด นะครับสัปดาห์ที่แล้วผมขึ้นสภากาแฟ พี่น้องก็คงได้ยินผมพูดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะโดนเรื่องคดีซุกหุ้น ตอนนี้โดนแล้วหมอตุลกำลังรวบรวม นะครับกับอาจารย์แก้วสรรอาจารย์แก้วสรรนี่รู้ข้อมูลดีเพราะท่านอยู่ในคตส.ครับคดี SCS ที่ 46,000 ล้าน ที่คุณยิ่งลักษณ์ไปให้การเท็จต่อศาลนั้นยังไม่มีใครรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า20 ล้านหุ้นนั่น คุณยิ่งลักษณ์ถือแทนทักษิณไว้แน่นอนนะครับ อย่าว่าแต่น้องสาวเลยครับคนใช้คนขับรถท่านก็ไปซุกกันหมดแหละครับ เพราะฉะนั้น น้องสาวนี่ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็ เมื่อคุณวีระไม่อยู่ก็เจอกับหมอตุลแล้วกันนะครับก็คงจะสูสีกัน ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งวันที่3กระแสนี้ก็คงขึ้น ถึงแม้จะได้เป็นสสเข้าไปก็คงจะโดนสอย ด้วยคดีซุกหุ้น นะครับ มีคนเขียนลงในไทยโพสต์ผมก็สงสารกันนะครับ เขียนว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่มีซุกอยู่3ซุก1ซุกหุ้น2ซุกลูก3ซุกผัว โอ้เขียนแรงมากเลยนะครับ ก็ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแกยังเป็นนางสาวจะไปซุกลูกซุกผัวได้ไงอ้าวอยู่ๆก็มีลูกออกมาช่วยหาเสียงอายุเกือบ10 ขวบแล้ว นะครับ มีลูกตั้ง อายุเกือบ10 ขวบแต่ยังเป็นนางสาวอยู่ ผมว่าแค่นี้แกก็หลอกลวงชาวบ้านแล้วนะครับ แล้วจะไปเป็นนายกได้ยังไง นะครับ ครับพี่น้องครับที่เราชุมนุมกันนี่เมื่อวานกับเมื่อวานซืนผมฟังคุณสนธิลิ้มทองกุล พูด ผมว่าเป็นคำ ปราศัยที่ดีมากนะครับเท่าที่ผมฟังติดตามมา ควรผมว่า STV ควรจะ อัดเป็นซีดีเนี่ยแจกผมว่าหลายคนยังไม่ได้ฟังที่คุณสนธิพูดเมื่อคืน กับเมื่อคืนวาน โอ้เห็นชัดเลยว่า ไอ้เรื่อง MOU 43มันมายังไง แล้วมัน เจตนามุ่งประสงค์อะไรมันเป็นเรื่องน้ำมันเรื่องเขาว่ามีทองคำด้วยนะครับในอ่าวไทยนี่ มีแก๊สมีอะไรคิดเป็นเงินแล้วเป็น ประมาณ6 ล้านล้านบาทนะครับ มหาศาลและคิดว่ามันคงจะมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นอเมริกาก็ดีฝรั่งเศสก็ดี จีนก็ดีอินโดนีเซียก็ดีต่างมีสัมปทานอยู่ในอ่าวไทย ร่วมกับฮุนเซนให้ฮุนเซนอนุมัติเพราะฉะนั้นเขาพยายามที่จะ เอา1 ต่อ 200,000มาให้เขตมันเวลายิงลงไปในอ่าวไทยมันจะได้ ไอ้หลุมแก๊สหลุมน้ำมันเนี่ยมันจะมีการแบ่งกัน นะครับแล้วก็อาจจะตกเป็นของเขมรมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ถ้าพี่น้องจำได้ว่าทำไมทักษิณจึงขายหุ้นโทรคมนาคม เพราะว่าเตรียมตัวจะมาทำธุรกิจน้ำมัน แต่ปรากฏว่าเจอพันธมิตรเตะโด่งไปซะก่อน ก็เลยไปทำเหมืองเพชรเหมืองพลอย นะที่ว่าไม่รู้จะ ได้ผลแค่ไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราต้องทำความเข้าใจว่า มันไม่โง่นะครับ คุณอภิสิทธิ์นี่แกไม่โง่แกจบ ปริญญาโทออกฟอร์ดจบกฎหมายจากรามคำแหง นะครับ หลายคนไม่โง่สุเทพก็ไม่โง่สุเทพมีตัวดีนะครับไปสวมตอเลยครับสุเทพนี่ แล้วก็เดินแขนคอก ครับเดินแขนคอกนอกคอกอยู่เรื่อย แล้วมาเจ้าว่าพวกเราให้เสียหายหายสุเทพมีตัวร้ายเพราะว่า ผมเชื่อว่าสุเทพกับทักษิณนี่ซี้กันมากเลยครับคุณทักษิณเคยไปกินข้าว ที่บ้านสุเทพหลายครั้ง นะครับตอนนี้ทักษิณมีอำนาจอยู่เพราะฉะนั้นที่คุณสนธิบอกว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจะจับมือกันตั้งรัฐบาลนี่เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ เป็นไปได้ ผมจะสงสารเสี่ยเติ้ง กับ <laughs> พรรคเล็กพรรคน้อยสุวัฒน์อะไรกันจะยืน ก็เรียกเฮิร์ตบ้านเราภาษาใต้ว่าเฮิร์ตยืน คอยที่จะรับส่วนบุญแต่ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับพี่น้องครับ แต่ถ้ารวมกันได้พี่น้องยอมไหมครับ ก็ไม่ยอมอยู่ดีนะครับ มันก็คงไปเข้าไปกินบ้านกินเมืองเราไปถึงต้องโหวตโน นะครับ สมัยก่อนเราก็คือทักษิณออกไปทักษิณออกไปตอนนี้พอโหวตก็ต้องโนโหวตก็ต้องโนนะโหวตโนนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่คุณสนธิพูดผมว่าดีมาก แล้วที่คุณสนธิพูดว่า ในแอฟริกาก็ดีในอิรักก็ดี ที่สหรัฐเข้าไปยึดนะ ก็คือไปยึดน้ำมันนะครับ ไปยึดบ่อน้ำมัน นะครับแล้ว ตอนนี้เขาทำท่าจะเข้าไปยึดที่ลิเบียนะ แต่จะไล่กัดดาฟีออกไปเบื้องหลังก็คือจะไปยึดบ่อน้ำมันที่ลิเบีย แต่ยังยึดไม่ได้ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเคยดูหนังออสตราดามุส พี่น้องจำได้ไหมออสตราดามุสนี่เป็นคนที่ทายแม่น ทายว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดจากที่ตะวันออกกลางเริ่มต้นที่นั่น ผมว่าออสตราดามุสทายเนี่ยผมว่าดูตอนนี้มันน่าจะเป็นไปได้นะครับ ออสตราดามุสที่ทายถูกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเกิดยังไงเราไปดูแล้วตรงเป๊ะเลยครับ วันที่ออสตราดามุสทายว่าสงครามโลกครั้งที่สาม จะเกิดที่ตะวันออกกลาง ย่อมเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องติดตามนะ แล้วก็อ่าวไทยนี่มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มหาอำนาจ ต้องการที่จะเข้ามาครอบครองทรัพยากรน้ำมันซึ่งเรามีอยู่มหาศาล ทั้งที่อ่าวไทยตอนนี้ บริษัทอเมริกาก็มาขุดอยู่ที่สงขลานะครับดูดไปตั้งนานเลยครับ นะครับ ครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะพูดว่าเมืองไทยก็มีออสตราดามุสนะครับ คือคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับออสตราดามุสนะครับ ท่านทำนายว่า MOU เป็นยังไง MOU นี่ผมอยากจะแปลว่าแปลเป็นไทยว่ามึงเอากูแน่ คือคุณเซ็นมันเอาทรัพยากรเราแน่ไปร่วมกับอเมริกาเพราะฉะนั้นนี่จะแปลดีนะ มึงเอากูแน่ แล้วที่บอกไม่เลือกเราเขามาแน่ ผมบอกเลย ถ้าเขามาแน่มึงก็เจอกูแน่ครับ เพราะมีคดีอยู่ที่ศาลฎีกาไม่ว่าคดีเอ็กซิมแบงก์คดีหวยบนดินที่ศาลฎีกาออกหมายจับผมเป็นคณะทนายอยู่ด้วยจะได้ว่าความคดีนี้มันจบสักทีครับ และขอแถมท้ายเวลาหมดแล้ว ที่พรรคเพื่อไทยโดยคุณสมยศ รณรงค์ว่า ต่อต้านโหวตโนด้วยโหวตเยสบอกว่าต่อต้านเผด็จการ ผมก็ขอตอบว่าเราโหวตโนเพื่อต่อต้านทรราชครับขอบคุณมากครับ